นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาลาโภ ภวันตุเม นะโมพุทธายะ พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาลาโภ ภวันตุเม นะโมพุทธายะ พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาลาโภ ภวันตุเม นะโมพุทธายะ พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาลาโภ ภวันตุเม นะโมพุทธายะ พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาลาโภ ภวันตุเม นะโมพุทธายะ พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาลาโภ ภวันตุเม นะโมพุทธายะ พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาลาโภ ภวันตุเม นะโมพุทธายะ พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาลาโภ ภวันตุเม นะโมพุทธายะ พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาลาโภ ภวันตุเม นะโมพุทธายะ